อ่าเพื่อนๆจำรถตู้น้อยวิ่งแก๊สได้ไหมครับเพื่อนๆ ก็คือเจ้า DFM หนึ่งจุดหนึ่ง คันนี้แหละครับ เนี่ย เข้าอู่มาสองปีนะครับก็เนื่องจากวิ่งไปแล้วก็ สายพานชาร์จขาดนะครับแล้วก็ เอ่อ ตัวเครื่องเนี่ยน็อกนะครับน็อกแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับก็ปรากฏว่าลากไปจอดนะครับลากไปจอดที่อู่นะครับอะไรก็หาไม่ได้ครับเพื่อนๆแม้แต่ว่าให้ บริษัทช่วยหามันยังหาไม่ตรงรุ่นเลยนะครับแหวนเหวินเนี่ยขนงขนาดไม่ได้เรื่องสักอย่างเลยนะครับใช้แทนกันไม่ได้นะครับทีนี้เราก็ต้องไปช่วยไม่ใช่สิต้องไปขอความช่วยเหลือจาก โรงกงโรงกลึงนะครับผมโอ้โหชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนี่ หมดนะครับ หมดเลยครับ ก็คือขายทิ้งอ่ะหมายถึงว่า โชว์รูมครับขายรถหมดแล้วก็ไปหายี่ห้ออื่นมาขายแทนนะครับผมโอเคนะครับนี่ จอดสามปีนะครับ ฝุ่นเต็มเลยนะครับผม อ่าประตูเปิดได้ไหมเดี๋ยวดูนะ ไม่ใช่สามปีดิสองปีครับอ่าประตูยังเปิดได้นะครับผม เครื่องนี้อ่าฟิตใหม่เลยนะ เครื่องเดิมเลยยี่ห้อเดิมฝาเดิมอะไรเดิมแต่ว่าต้อง modify เอานะครับคุยกับโรงกลึงเอานะครับผม ตอนนี้ก็วิ่งมานะครับวิ่งมาได้สามสิบโลนะครับแอร์เออใช้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ แบตนี่ไม่ชาร์จนะครับแบตไม่ชาร์จเนาะ สภาพภายในก็จะ หน้าตาก็จะแบบนี้นะครับ เออแล้วก็ตัวนี้ครับ ตกใจหมดติดเครื่องเสียงตั้งแต่เมื่อไรจำไม่ได้ <laughs> ไอเนี่ยครับจะติดเอาไว้ ข้างบนนะครับเพราะว่าต้องการอยากให้เสียงไปข้างหลังด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่มีใครนั่งไปด้วยหรอกนะครับผม ออยากยงอยากย่ายก็เยอะนะครับ อืมถือว่า วัสดุยังครบอยู่นะแล้วก็นะครับที่สำคัญนะครับ <coughs> ไอไฟแก๊สเนี่ยมันใช้งานได้เฉยนะครับ จอดสองปีนะครับแต่ตอนวิ่งมานะครับก็เติมน้ำมันมา สองถึงสาม ลิตรนะครับระยะทางยี่สิบสี่กิโลนะครับอ่าไฟแก๊สก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะก็แสดงว่าใช้ได้นะครับรถตัวนี้นะครับเป็นอ่าแก๊ส แอล พี จี มาจากโรงงานนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเปิดประตูต่อ บานที่สอง เออยังเปิดได้อยู่นะครับ ยังเปิดได้อยู่นะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนขายน้ำนะครับก็จะ มีความเป็นสนิมเยอะหน่อยนะครับผม ข้างหลังก็จะ รื้อออกเกือบหมดนะครับ หรือไอ้นี่ตั้งแต่แรกแล้วนะ แล้วก็ติดโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับ ไอ control charger ก็ยังอยู่นะครับ แบตเตอรี่เก็บไปแล้วนะครับ เอ่อ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เขารื้อก็คือว่าต้องเอา รถเนี่ย จอดแบบหน้าเหินแล้วก็แล้วก็มุดเข้าไปทำข้างล่างนะครับ ทั้งเอ่อ เครื่องทั้งเกียร์นะครับผม เกียร์นี่ไม่มีปัญหานะครับ อืม นี่ผุหมด ผุหมดนะครับ ประตูยังเปิดได้นะครับ ประตูหลังยังเปิดได้ดี โช้คยังนิ่มอยู่นะครับผม โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดนะครับ เอาน้ำ ปั๊มน้ำแรงดันสูงมาฉีดล้างให้หมดเลย ไม่แน่ใจว่าจะต้องรื้อตัวนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูพื้นมันก็ดุ้งๆเนาะ แต่ถ้าไม่รื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะ เราไม่ซีเรียสนะครับ รถใช้งานนะครับ อืมอ่ะไอ้นี่พังแล้วนะ ไม่รู้ว่าสั่งในกลุ่มจะสั่งได้ไหมนะครับผม อ่าโอเคล้อนี่เป็นล้ออะไรแล้วนะ ไม่รู้ล้อเดิมไปอยู่ตรงไหนจำไม่ได้เหมือนกันสติสตางค์ไม่ค่อยมีละ อ่ะสตางค์ไม่มีอยู่แล้วนะครับผมนี่แบตนะครับ แบตพอมาถึงที่ก็ ปลดออกนะครับผมไม่ใช่ปลดดิยกออกเฉยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่าทำไมไดชาร์จใช้ไม่ได้นะครับ ต้องไปไล่วงจรดูเนาะว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับผมอ่าส่วนเบาะหลัง ไม่ใช่หลังเบาะไอ้หลังเบาะนะครับ เดี๋ยวจะแปลงนะครับช่างเปิ้ลว่าจะแปลงใช้โซลาร์เซลล์บนรถนะครับ แล้วก็วิ่งไปนี่ก็จะมีคันเอาสับชาร์จเอาเนาะแต่ตอนนี้เอาแค่รถมันวิ่งได้ก่อนนะครับผม อ่ะเปิด ประตูบานนี้เปิดได้ไหม เออ ตรงนี้ครับตกตรงนี้มันตกนะ เนี่ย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  อะไรมันแตกไม่รู้แบลงแบริ่งอ่ะไม่เป็นไร เนี่ยครับพื้นมันเป็นเอ่อ เมื่อก่อนขายน้ำนะครับน้ำปั่นมันก็จะละลาย ลงมาทำให้พื้นเป็นสนิมนะครับอ่าตรงนี้อาจจะ ไม่แน่ใจว่าจะต้อง ยกออกหรือเปล่าเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเจ้า เอ่อ นางสาวแตงกวานะครับเจ้าคันนี้ชื่อนางสาวแตงกวานะครับ แตงกวาเปล่ามะละกอเออมะละกอโหลืมชื่อนะครับ ไปล้างทำความสะอาดนะครับผมไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันจะเข็นไปหรือว่าเอามอเตอร์ไซค์ลากหรือว่าจะยังไงลองสตาร์ทดูก็ พอไปถึงเนี่ยก็ต้องปลดแบตออกนะครับผมเพราะว่าเออมันไม่เก็บไฟนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าทำความสะอาดแล้วมันจะสดใสเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ